ถ้าหากว่าเราต้องไกลห่างกันวันหนึ่ง ให้ความคิด
แกเป็นใคร แกมาแล้วใช่ไหม
สวัสดีครับนี่หมอภาคภูมิพูดครับ
คุณหมอคะสวยเองนะคะ อาจารย์หมอสมพลเสียแล้วค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะผู้กอง
ด้วยความยินดีครับ เชิญครับ
อ้าวภูมิ มาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
สวัสดีครับคุณหมอภาคภูมิ
ผมโทรหาแพรทั้งหลายครั้ง แต่แพรไม่ได้รับสาย
อ้าวจริงเหรอ โห จริงด้วย พอดีแพรออกไปทำงานข้างนอกอะก็เลยปิดเสียงไว้ แพรขอโทษนะ
เหรอ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ ตามสบายนะครับหมอ
ภูมิทำหน้าให้มันเป็นมิตรหน่อยได้ไหม นี่ผู้กองสาครนะเจ้านายแพร
ผมก็ทักแล้วไง จะให้ทำไงอีกอะ
นี่ภูมิหวังว่าที่มาวันเนี้ยที่เนี่ยคงไม่ใช่แค่จะมาชวนเถียงนะ
คือ ผมมีเรื่องอยากให้แพรช่วยหน่อยอะ
ช่วย เรากลับไปคุยที่บ้านก็ได้มั้ง
แต่มันต้องใช้ฐานข้อมูลของที่นี่เท่านั้น
ขออนุญาตครับผู้กอง พอดีมีเอกสารด่วนต้องให้ผู้กองเซ็นรับรองเอกสารด้วยนะครับ
มาสิ
ผู้หมวดกับแฟนยังอยู่ครับ ยังอยู่ในห้องกันทั้งสองคนเลยครับ
ใครถามจานบ
อ้าว ก็เห็นผู้กองชะเง้อมองตั้งนานสองนานแล้วนะครับ
มีอะไรอีกไหม
ไม่มีอะไรครับ ว่าแต่ผู้กองไม่มีอะไรแน่นะครับ ไม่พูดก็แสดงว่าไม่มีอะไร อุ้ย ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ภูมิ นี่ภูมิแน่ใจเหรอ ว่าจะให้แพรเข้าไปค้นข้อมูลคดีฆาตกรรมหมออุทิศกับพยาบาลนวลเมื่อ60 ปีก่อนอะ
ผมแน่ใจสิ ถึงได้มาหาแพรที่นี่ไง
แพรถามตรงๆนะภูมิจะอยากรู้ไปทำไมอะ รู้แล้วมันแก้ไขอะไรได้เหรอ
จะให้ภูมิตอบทางไหนอะ ถ้าให้ภูมิตอบในเชิงวิชาการทางการแพทย์เนี่ย ผมก็อยากจะรู้แรงจูงใจของการกระทำครั้งนี้ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือใช้เป็นประโยชน์ในกรณีศึกษาของวงการการแพทย์ต่อไป แต่ถ้าเกิดตอบแบบชาวบ้านน่ะ ผมก็อยากจะรู้ว่าไอเหตุการณ์ครั้งนี้ มันเกิดอะไร แล้วเรื่องราวระหว่างหมออุทิศกับคุณนวลเนี่ย ใครพูดจริงใครโกหกกันแน่
แล้วมันจะคุ้มค่าเหรอภูมิ
มันยิ่งกว่าคุ้มสิ
อ่ะเนี่ยข้อมูล อืม
ขอบใจนะ
อืม
แต่แพรไม่ต้องรู้สึกผิดกับคดีนี้นะ เรื่องราวมันจบไปตั้งนานแล้ว แล้วทุกคนที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ ก็ไม่มีใครหลงเหลืออยู่แล้ว
ยังมีอีกคน
หมายความว่าไง
ภูมิมาดูนี่ ตามรายงานที่ปรากฏอะ มีคนที่อยู่ในเหตุการณ์คดีฆาตกรรมพยาบาลนวลเมื่อ60 ปีก่อน ยังมีชีวิตเหลืออยู่อีกหนึ่งคน
เนี่ยชุดพยาบาลนวลที่เขาใส่วันสุดท้ายไง
แล้วนี่ใช่ไหมที่เป็นบันทึกรักของพยาบาลนวลที่เธอเขียนเอาไว้
ใช่เนี่ยเป็นหลักฐานสำคัญเลยนะ ว่าทำไมหมออุทิศถึงได้ลงมือฆ่าเมียตัวเอง
จะมีรักโอบกอดหัวใจ เธอไว้อยู่ที่ไหน